ใส่คูปองหมด Over Top Up โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะสักกุเมนทำแต้มต้องมาละ <laughs> พี่เอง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 
俺は天才バスケットマン
ฉันทำแต้มได้
桜木花道。見ろ
ฉันทำแต้มได้
この勇姿を。
<laughs> โคตรเกลียดเฮ้ยเอาดีๆ พี่เล่นเป็นตัวเนี้ยซากุอ่ะมัน skill ทำแต้มมันดี พี่ช่วยรบกวนไง rebound jump shoot กลาง rebound พุ่งแย่งสู้กลางไปหาของเทงเจีย <laughs> ชาร์กสู้เขาชาร์ก สู้เขาเราต้องชนะให้ได้นะเว้ยเราจะแพ้ใครไม่ได้เว้ยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ไม่ได้เซตไว้หรอโอ้ตายแล้วไม่ได้เซตไว้ นี่อะไรวะ shoot อะไรวะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็น rebound ดิ ขอ rebound อันนี้ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู <laughs> ชาร์กเอ้าคาคุตะกับยาสึดะมายังไงเนี่ยโอ้จบแล้ว ทีมยาสึดะคาคุตะอ๋อชาร์กเล่นยาสึดะเป็นเหรอ เป็นหรือเปล่าเมื่อกี้พี่โชว์ไป9คะแนนเลยนะเว้ยชาร์ก มีเก็บบอลมี shoot มี shoot แล้ว dunk shoot แล้วเลโอเคเจอบีบีทาโร่เหรอ <laughs> แล้วมันต้องไปเจอพวกไอชาวแก๊งด้วยวะ ลูกเขาวีแคท แบกขึ้นหอทีครับ2ดาวชิวอินดี้จะบอกว่าถ้าเล่นผ่านไลฟ์พี่ไม่มีคำว่าง่ายฮะมีแต่โหดๆมาดักทั้งนั้นโอกาสเจอน้องๆน้อยมากฮะ jump ball อะไรอะไรอะไรแล้วกูรุนแรงแล้ว speed rebound โคตรตึงโคตรตึงไหนอะไรยังไงนะนี่เหรอนี่ไง <laughs> โอ้ยไม่เห็นดีเลย ไม่เห็นจะดีเลยเอ้ยล้มล้มไปไปไปสวยฮะชาร์จ
屈辱。
พี่เองโอ้โหเข้าวงไม่ทันนะ สวยฮะ เออมาว่ะ ส่งพี่ดิ
よし、俺だって。
พี่ดิพี่ ฉันทำแต้มได้
ナイスアシスト。
มันกดอะไรวะไม่ใช่อ่ะแป๊บนึงชักกี้มันไม่ได้เข้าระยะทำเฮ้ยโอ้โหแล้วมาฮะมาฮะล้มแป๊บนึง สวยโอ้โหโคตรดีโคตรดีพวกเราแกร่งสุดงงว่ะ <laughs> เฮ้ยไอ้กด shoot แล้ว dunk มันกด box out แล้วกดปุ่ม shoot ใช่ป่ะ เออ
どうした？ 5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
สอนเทพช้างมาแล้วเหรอไม่เห็นใช้ได้เลยโอ้แล้วโดนฮะเฮ้ยเฮ้ยโอ้แล้วหัวใจให้ด้วยหัวใจให้ด้วยอาคังกิโกรธเลยฮะ อาคังกิโกรธเลยฮะโอ้แก๊กทาโร่โกรธเลยฮะจังหวะนี้
負けないぞ。
เกินไปเปล่า โบรบกวนแรง speed เข้าไป rebound โอ้โหโคตรเท่ให้พี่เล่นมั่งดิ ให้พี่เล่นมั่งดิเฮ้ย ให้พี่เล่นมั่งดิพี่อยากลอง skill อ่ะอย่าเพิ่งดิเข้าไปใกล้ๆก่อน เนี่ยได้ dunk
ジャンプ全国制覇。入った。
แล้วอะไร layup อ่ะ ตบยาสึดะไม่เป็นตบยาสึดะไม่เป็นอ๋อลำไทยแบบนี้เหรอทำไมของพี่ทำไม่เห็นมันเป็นแบบนี้เลยวะ กดอะไรไม่รู้อะ เท่ากับว่ามิติ layup มันต้องมี2แบบโอ้ยชนเดี๋ยวระวัง steal วายโดน dunk กันหน้า ปุ่ม drift เหรอกดยังไงนะ มันทำไมมันเป็นเลท่านั้นนะ เฮ้ยระวัง steal
入った。
เฮ้ยระวัง steal คอมเทพนี้คอมอย่างโกงเลยฮะ2 3 layup ฮะ2 2คือปุ่มอะไร
これが俺の本当の姿だ。
ลบกูรุนแรง กดผิดปุ่มอะ
どうした？
2คือปุ่มอะไรอะ
5 点以内に抑えるんじゃなかったのか？
คือเลี้ยงแล้วกด layup เหรอ ฮุกไปดิลงๆเน้นๆเรียบร้อยเสร็จ
今年の湘北は去年までとは違うんだ。
เจอคอมนี้ไปไม่เป็นเลยฝ่ายตรงข้ามไม่เคยเจอดิ กด box out แล้วกดเลี้ยงโอเคขอบคุณมากครับ จะไปไหนแล้วกูรุนแรง speed rebound โอ้โหโคตรเอาฮะ ไม่อุ้ยเก็บไม่ได้เก็บไม่เป็น <laughs> เก็บไม่เป็นฮะมือใหม่ฮะ ล้
見てやがれ。
มสวย พี่ rebound โอ้โคตรเท่
リバウンド桜木。
โคตรเท่2 3ไม่เห็นเป็นเลยอ่ะ
見てやがれ。
กดผิดอ๋อมันต้องเข้าระยะมั้งระยะใกล้ไปเอาไป
全国制覇。
ควรระวัง steal บล็อกจุด2ซ้อนจุด1เลย เดี๋ยวดิ พี่กำลังซ้อมอยู่
負けないぞ。
พุ่งโคตรเท่ดูพี่ไว้ดูพี่ไว้โซยัดยัดล่วงแล้วฮะโซยัดยัด
見せてやる。
そうやすやすとダンクなどさせると思うなよ。
ไว้ตบไม่โดน หุยยาสุตะตึงจัดว่ะช้าคุง ช้างเอาจัดว่ะ <laughs> ยาสุตะหลบอติมากิด้วยฮะ นี่ก็แบบเฝ้าแป้นไว้ดิ ลักกี้ฉันซ้อนจุด2อ๋อเน็ตค้างเน็ตค้าง เฮ้ยโอ้โหเอาเรื่อง เอาเรื่องฮะเอาแต่เรื่องฮะ <laughs> ล้มกูรุนแรง
これが王者の実力だ。
ไปแล้ว ไปแล้วช็อตเกมพลิกไปแล้วไปแล้วฮะ โอ้โหไม้ตายพร้อมแล้วโหล ไอ้ซ้าย
天才。
そうやすやすとダンクなどさせると思うなよ。
อะไรมาโซยัดยัดอะไรล่ะ ยังไม่แพ้ไม่แพ้พวกเราแกร่งสุด สู้เขาระเบิดเปิดตามาเล่นดิชักกี้หลับตาเล่นจะไปสู้ได้ยังไงนะ รบกวนรุนแรงโคตรเท่โคตรอันตรายอะ rebound โคตรตึงโคตรตึงข้างเขาโคตรตึง
制覇。
เฮ้ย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 โอ้สวยสวยชักกี้ซ้อนด้วยนะน่ะ
負けねえ。負けねえぞ。
<laughs> ออกมาซ้อนด้วยนะ ตัวเดินช้าเนี่ยไม่ชินเลยเนี่ย พี่มีอีกท่าหนึ่งพี่ยังไม่ได้ใช้เลย ไม่ใช่
僕だって負けてたまるか。
ยา มากี้สวยหมดอติหมด
とできる。
พี่มีอีกท่าหนึ่งเดี๋ยวดูพวกเราแกร่งสุด ส่งมาส่งมาเชื่อพี่ดิจงมั่นใจใน VCAT อะไรฮะบวกเด้บวกไปเด้ อุ้ย <laughs> เข้าไม่ทันเข้าไม่ทันอ่ะ ใครจะไปตบมันได้มันเป็น alley-oop ให้นี่จ่ายบอลก่อนชาร์กจ่ายบอลสวยชาร์กดีชาร์กดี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  ส่งใกล้ๆดิชักกี้พี่อยู่ใกล้ๆเนี่ยไม่มีใครไว้ใจซากุเลยเหรอวะซากุมันเล่นได้นะเว้ยจริงซากุตัวเนี้ยมันเล่นได้ควรเมื่อไหร่จะ steal มันได้วะ สวยฮะดี พี่ rebound โคตรเอาทำไมโดดไม่ถึงวะ
なめんな。
เกินไปเปล่าเกินไปเปล่าอย่าดูถูกข้างเราฮะ ไม่ใช่อ่ะ
に負けん。
ไม่เห็นได้ <laughs> ไม่เห็นได้เลย ขอโทษนะฮะ
負けないぞ。
全国制覇。
ฉันพลาดเอง ล้มไปดิสวยฮะดีมากชาร์กดี
どうした？5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
<laughs> เขากำลังจะยิงอะ ไม่เห็นได้เลยไอหยอด layup อะ เล่นไม่เป็นนี่หว่า <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เอง อ๋อนี่ได้แล้วโอ้หยอด
そうやすやすと勝てなどすると思うなよ。
มาอ๋อมันต้องกดช้าต้องกดช้า เป็นไงเป็นไง พวกเราแกร่งสุดได้อยู่ได้อยู่พี่เล่นเป็นละอุ้ยล้มพื้นลื่น
これが
เอาละฮะช็อตเกมพลิกโอ้โหแล้วตบไม่ได้ฮะ
俺の本当の姿だ。
เสียดายดิ
どうした？5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
อ๋อด้านข้างทำไม่ได้1-3เมื่อกี้ได้แล้วโดนไปแล้วพวกเนี้ยอ่อนแอเร็วเร็วชักกี้เร็ว เร็วเร็วชักกี้ <laughs> เร็วดิโอ้แล้วฮุกไปฮะมาดิพี่ rebound ไป3-3โอ้ไม่ซ้ำอ่ะ ไม่งั้นแพ้แค่3คะแนนแล้วเนี่ยได้อยู่นะจริงๆอ่ะถ้าพี่รู้ skill หยอดอ่ะได้อยู่ไป layup ธรรมดาไป2ทีไง ต้องอีกตาแล้วเหรออ๋อแล้วตาเดียวพอแล้วโคตรเหนื่อยเลยใช่เกือบแล้วข้างเราอ่ะโคตรเอาเลยอ่ะพี่ได้ MVP ชาร์กดู พี่ได้ MVP ฮะโคตรเอาฮะยาสึดะอัตราในการทำเข้าเป้า45เลยนะเว้ยนี่ถ้าพี่เก็บบอลเป็นไม่แพ้นะเนี่ย พี่เก็บบอลไม่เป็นเว้ยเก็บไป4เหมือนกันแต่ว่าเก็บไม่เป็นมันพลาดไปประมาณ 2-3 ลูกที่ควรจะเก็บได้ ประมาณเฉียงๆได้อ๋อเราไปอยู่ข้างๆไงมันก็เลยใช้ไม่ได้ เสียดายเสียดาย นิดเดียวเอง นิดเดียวเนาะชักกี้เนาะ ชักกี้ไปกับชาคุงเกือบชนะเมื่อกี้
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel